มากิน
เตี้ย
มาซื้อแพนเค้กกัน
ไม่ใช่ไข่ซ้ำไหม
ไป ฮะ
ไม่ใช่ไข่ซ้ำ
กล้วยไม่ใช่ไข่นะ
ซ้ำ
ซ้ำตึงกับแบบใส่ไข่ซอง
ใส่ไข่ซอง
ตึงนี้ของหนาเดียไหม ของหนาเดียใส่จาน
นี่ไง นี่
ไม่มันเป็นมีน
อุ่น
ไฟฟ้า
อุ่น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 
อ๋อเหรอ
มามีดูนั้น
ไหน
มันตัวใหญ่มาก
อ๋อมันตัวใหญ่มาก <laughs> นั่นไงมันนั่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 นเห็นไหม
ต่อ
ตำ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 
ฉัน
โอ้ย
สักเดี๋ยวถ้าเก็บโรตีซ้ำมาเลย
<laughs> แพนเค้กกินแพนเค้กกันดึกๆเพิ่มความอ้วนกัน
โอ๊ย ทำไมมันมืดอ่ะ ทำไมมันมืดอ่ะ
ไหนก็มันมืดไง
มัน night
Night, yes, in the night.
Night is a two
It's the night time.
เอ้ย
โอ้ย เอ
จักรจี้
๊ จักรจี้ นี่ไหม
โอ้โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้ตัวใหญ่มาก ไข่ด้วย
ไม่ได้
โอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> อันหนูตด
หนูโตด
ที่มันตัดเลยเนี่ย แพนเค้ก เอ้า <laughs> ล้มอีกแล้ว
ไม่ใช่คนนั้น
โอ้ยมีแมง
ไม่ใช่อัญญา ไม่ใช่อัญญา
เว้นมายืนตรงนี้หน่อยนะอ่ะ ยืนรอยืนรอหน่อย โอ้ยอุ้มกันตายวันนี้ ใส่ไข่ด้วย
ใส่อันนี้ด้วย
ใส่โรตี โรตีใส่ไข่นะ
อุ่นตุ้นตุ้น
ตุ้มตุ้มตุ้ม
สมบัติจิงจิโจ้
Yes.
อันนี้ช่วงมันแล้ว
อ้าว
ของฉันเลย
อืม
เธอก็ไปไม่ได้เลย เธอก็ไปไม่ได้
อืม
เขาเอามาสั่งกล่อง
สตีเว่นเลี้ยงเหรอสตีเว่นเลี้ยงหรือเปล่า ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ <laughs> เอา มีตังค์หรือเปล่า
ไม่มีตังค์
อ้าว ไม่มีตังค์กินไม่ได้นะ
อันนี้
เออ
อ้าว เขาเล่นอะไรกัน เขาเล่นอะไรกัน พวกเขานั่งข้างกันนะ
สตีเว่นเลี้ยงขนมด้วยสตีเว่นเลี้ยงขนมเหรอสตีเว่นเลี้ยงโรตีเหรอ
ไป
อ้าวทำไมอ่ะ
อะไรของหมามี
อะไรของหมามีอ้าวทำไมล่ะ
อ่ะ เฮ้ยเขาใส่ไข่ด้วยเหรอ
ใส่ไข่ด้วยอันนี้
ไข่กับ มังคีเลย
ไม่ใช่กล้วยไม่ใช่มังกี้ มังกี้แต่กินกล้วย <laughs>
ลิ้น ลิ้นขึ้นไปกลองกลองกลองพอดีมาเนี่ยที่ไป
ไข่เอ้ย
ข้างล่างสีดำแต่ตรงนั้นเร็วๆวิ่ง
Butter บัต
โจนกันแล้ว
ไข่กับ
บ้าน
ไข่
ลงวิ่ง
ไข่กับ
ไข่กับ
ฟังวิ่งกลองนี้
กล้วย
banana
นี่ไป
and butter อุ้ย
บ้านขึ้นไปเร็ว
ไม่แล้ว
บ
เอ้ย
นฉี่
พื้นชีพื้นชีไม่
อย่างนั้นนี่เอามันลอยอยู่นู่น
ไปฉันเด็ดตุ้
ตุ้งตุ้งตุ้งเลยอะ
ง โอ้ย ไปที่มูลเลย ไปที่มูลเลย
หลังไอ้นี่ไป
ดู
ไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
Stupid stupid
เด็กๆไปไหนกันหมดแล้วล่ะ อะ
ไปนู่นกันแล้ว
อัญญาไปไหนแล้วล่ะ
อันนี้ก็ไปนู่น
กลับบ้านแล้วมั้ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
อัญญาไปไหนอ่ะ
แล้วสีส้มก็ไปไหน
โอ้ยไม่แล้ว
สีส้มก็ไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs>
มันมีสีส้มไปไหนแล้วอ่ะ
นายอย่าใส่ไปเลย
มันมีตัวสีส้มอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เอาใส่จานได้ไปไว้กินเองตั้งนี้
มามี มามี
เออฮะ
มามี ตัวสีส้มอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่ร้อนนะดับ
มามีไหนตัวสีส้ม
พอร้อนมันกดเลย
มามีไหนตัวสีส้ม
ไหน
ไหนตัวสีส้ม
โอ้แกงแกงแกงเอามา
อะไรตัวสีส้ม
นี่
เอาไปกันหมดแล้วเหรออัญญาไปไหนเนี่ยกลับบ้านแล้วมั้ง
ไม่ ตัวสีเหลือง
อัญญาไป
มีแบบไฟฟ้า มีเหลือง
อัญญากลับบ้านนะ
ยากแบบนี้เลยเจ็บเลยมั้งยาก
กลับบ้านแล้วมั้งเจ็บแล้วมึงฝัดรถแต่เดียว
มันโดดเดี๋ยวมันจะไม่ตัดมันโดด
มันโดดเลยฮะ
โดดปุ๊บวับมันปลิก
อ๋อเหรออี
ดีมันไม่โดดเสี้ยง
มันแค้นอย่างฮัก แค้นอย่างฮักอยู่เลยแค้นยังไม่ให้ที่มันลม
ถ้าโดดมันเปียลงลิ้นนี่
พี่อ่ะ
ถ้าไม่เปียไม่สวย
เฮ้ยเจ็บ เจ็บแต่ตัว
น่าจะเจ็บหน่อยจ้าแต่ตัวไปไม่ไป
เจ็บไปนั่นแหละ
แข็งแต่ว่าเดี๋ยวนี้
มันคุณ
เจ็บไปนั่นแหละไม่เจ็บปื้อโชว์เดี๋ยวต้องเห็นกิ่ง มันไป
นี่ที่มันขุดแต่หน้าไม่ทุกแต่ว่าเขาเป็นหน้าจะเจ็บเลย
อืม
รีบปิดก่อนนะมันกี่ไม้แล้วขาโอน แต่ไม่โดนที่มันไม่พอ ได้เอาทุ่งรองมาไหนจ๊ะ ไม่ได้มัน ใช่หรอไอ้นู่นไอ้นี่ป่ะเอานักแล้วได้
ใช่
คุณน่า
โอ้ยยังอยู่เจ้า
คุณเลยทุ่งมา
มาสิ
อ่ะเล่นเล่น
อย่าวิ่งไปนู้นนั่น
รถป่าไปเสียแล้วและออกข้างนอกรถ10 โล กี่บาทอ่ะ ทั้งหมด
10 50 110 บาท
อันนี้20เป็นนะตัวไม่ใช่ไฟหรอ
ใส่แล้ว ผัดนะ ใส่ตีเบน อ่ะ เล่นเป็นอะไร หืม
เหลามั้ง
เล่นเป็นอะไรอ่ะ